มาตั้งจิตอธิษฐานนะคะ มาดูกันว่าคุณจะได้แต่งงานหรือเปล่า เพราะเข้าเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ เดือนแห่งความรักนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะ คุณจะได้แต่งงานไหม หรือมีโอกาสที่แฟนหนุ่มของคุณจะได้ พาผู้ใหญ่ มาขอหรือเปล่านะคะ ดูสิเราจะดูนะคะเป็นแต่ละวันเกิดนะ จะจับไพ่ดีนะคะเอามาดูวันอาทิตย์ก่อนแล้วกันว่าคนวันอาทิตย์คุณมีโอกาสไหม1ใบนะคะอ่ะฟิงดูวันอาทิตย์เฮ้ยคนวันอาทิตย์ค่ะ ผู้ชายของคุณหรือว่าแฟนของคุณนะคะเขาก็เล็งอยู่นะคะ แล้วก็วางแผนอยู่นะ แต่เขาเป็นคนคิดมากนิดนึงค่ะ พอคิดมากแล้ววางแผนเยอะนิดนึง อาจจะช้าอยู่ค่ะ แต่เขาวางแผนแน่นอนที่จะพาผู้ใหญ่มาขอ หรือว่ามาพูดเรื่องแต่งงานกับคุณนะคะ คุณมีโอกาสนะ มาดูซิว่าวันอังคารวันจันทร์จะเป็นยังไงนะคะ คนวันจันทร์ช่วงนี้เขาติดเที่ยวนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เขาจะโลเลโลเลงานก็ต้องทำเที่ยวก็ต้องเที่ยว แล้วก็ให้ระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ จะมีปัญหากันด้วยนะ มาดูของคนวันอังคารค่ะ จะเป็นยังไง คนวันอังคารค่ะ คุณก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะ ที่ช่วงนี้อาจจะได้พากันเที่ยวปาร์ตี้สังสรรค์แล้วก็อาจมีการประชุมกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆของเขาว่าจะเอายังไงดีก็อยากจะมาแต่งหรืออยากจะมาพูดคุยอยู่เหมือนกันนะ พูดคุยกันก่อนประมาณนี้นะคะ คนวันพุธใช่ไหม คนวันพุธคุณมีโอกาสที่จะได้แต่งงานเลยล่ะค่ะในช่วงนี้หรือว่าแม้แต่ปีนี้นะคะ มีโอกาสได้ออกงานสังสรรค์พาไปออกงานนะคะ คนวันพฤหัสจ้าดูดิคนวันพฤหัสช่วงนี้คุณทั้งคู่เลยค่ะทำงานหนักมากๆคิดหนักมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรมันก็อีลุงตุงนางไปหมดเลย ให้เวลาเขานิดหนึ่งนะคะ ดูคนวันศุกร์ คนวันศุกร์เป็นไพ่ของผู้ใหญ่นะคะ ที่ คบกันตั้งแต่หนุ่มสาวเลย มีโอกาสที่จะได้แต่งงานแล้วอยู่กินกันจนแต่แก่เฒ่าเลยค่ะ วันเสาร์คนวันเสาร์ผู้ใหญ่สนับสนุนหนักมากค่ะ มีโอกาสที่จะได้แต่งงานได้รับข่าวดีนะคะ ในปีนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามหมอโบด้วยนะคะ มาดูรายดวงต่อไปจะเป็นยังไงอีกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ